สวัสดีค่ะ โอชินจากโตเกียวเองนะคะ วันนี้นะคะขออนุญาตมาทำ room tour นะคะ พาเปิดบ้านใจกลางโตเกียวนะคะ บ้านโอชินนะคะ อยู่ที่นี่นะคะ มีจักรยานคู่ใจคันเก่าๆนะคะ คันนี้คือซื้อมาในราคาค่อนข้างจะถูกนะคะ ประมาณ 450 บาทนะคะ เป็นมือสองนะ สภาพก็เยินมาก <laughs> นี่คือหน้าประตูทางเข้านะคะ สีเทาๆนี่คือประตู แต่ว่าตรงซ้ายมือเนี่ยเป็นที่เปิดวาล์วน้ำ เครื่องแบบวัดมาตราไฟต่างๆนะคะ ส่วนหันไปอีกประตูแดงๆข้างๆต่างๆนะคะ ก็เป็นห้องของคนอื่นค่ะ <laughs> ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็ได้เห็นบรรยากาศภายนอกบ้านของโอชินไปแล้วนะคะ ด้านบนเนี่ยจะเป็นที่อยู่ของเจ้าของบ้านนะคะ จะเรียกว่าโอยะซังนะคะ ดูบรรยากาศภายนอกกันแล้วเนี่ย ลองคอมเมนต์เดาดูสิคะว่าบ้านหลังเนี่ยใจกลางโตเกียวเนี่ยคือ 10 นาทีถึงชิบูย่านะคะ ที่นี่จะราคาคิดเป็นเงินไทยราคาเท่าไหร่กันเอ่ย นี่แอบเปิด post box ให้ดูด้วยนะคะ กดปุ่มปิ๊งป่องเรียกเจ้าของบ้านได้นะคะ แต่เจ้าของบ้านอยู่ข้างนอก ปิ๊งปอง แต่คือไม่ใช่เป็นแบบอินเตอร์โฟนที่สามารถเห็นหน้าคนกดได้นะคะ ก็จะไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่ กุญแจก็มีแค่2รูเท่านั้นนะคะ คือเปิดจากถนนเนี่ยเปิดประตูมาก็คือเป็นบ้านข้างในไปเลยนะคะ ค่อนข้างจะเสี่ยงภัยเล็กน้อยนะคะ ไม่ว่าจะน้ำท่วมหรือการที่จะมีโรคจิตแอบตามเรามาที่บ้านนะคะ บ้านหลังนี้ก็ <laughs> ไม่ค่อยโอนะคะ แต่ว่าทำไมเราถึงเลือก มันก็มีเหตุผลหลายๆอย่างเนาะ เข้าไปดูข้างในกันดีกว่า โอ้ ข้างในนี่บ้านหรือขยะกันนี่ ต้องบอกก่อนว่าตอนที่ถ่ายเนี่ยมันเป็นตอนที่กำลังจะย้ายออกนะคะ เปิดให้ดูก่อนว่าเวลาเราเปิดประตูเข้ามาเนี่ยเราก็จะเจอกับกล่องใส่รองเท้านะคะ ไม่ใช่สิ ที่ใส่รองเท้านะคะ ที่นี่ถือว่าแบบตู้ใส่รองเท้าใหญ่มาก ใส่ได้เยอะมาก เถิบมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นที่วางเครื่องซักผ้านะคะ จะมีท่อมีต่อมีอะไรให้เรียบร้อยเลย คือบ้านในญี่ปุ่นส่วนใหญ่เนี่ยจะมีเหมือนกับว่าฐานท่อน้ำทิ้งแล้วก็ท่อน้ำดีเนี่ยเซตให้เรียบร้อยเลย แล้วแค่ซื้อเครื่องซักผ้ามาวางนะคะ แต่น่าจะต้องเป็นซื้อเครื่องซักผ้าไซส์เล็กนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ เมื่อก่อนโอชินก็วางตู้เย็นไว้ตรงนี้ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะเป็นหน้าต่างนะคะ แบบให้แสงสาดส่องเข้ามาถึงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ไว้ขวดโหลขวดเหล้าต่างๆ <laughs> เป็นสายเมาที่แท้ทรู หันมาทางซ้ายสักหน่อย นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ พอเปิดประตูห้องน้ำมาก็จะเจอกับชักโครกนะคะ อ๋อบอกก่อนว่าบ้านนี้จะแยกระหว่างห้องอาบน้ำและห้องส้วมนะคะ ซึ่งอพาร์ตเมนต์หรือบ้านเช่าที่แยกแบบนี้จะราคาสูงกว่าห้องน้ำที่มันรวมๆกันนะคะ จากที่ดูๆมาหลายๆที่ แล้วที่สำคัญนะคะ ที่นี่มีวอชเลตโตนะคะ ก็คือมีชิชิตูดนะคะ ไฮโซโกรเกรมากนะคะ <laughs> คือหายากนะญี่ปุ่นอ่ะบ้านเช่าที่แบบจะได้ในราคาที่เราต้องการแล้วมีที่ฉีดตูดแบบนี้นอกจากเราจะไปซื้อเพิ่มเองนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นที่ล้างจานแล้วก็เตาไฟฟ้า เป็นเตาเล็กๆที่สามารถทำอาหารได้แบบสำหรับ1คนแบบทำทีละเตานะคะ แล้วตรงสเปซที่ว่างเนี่ยเขาบอกว่าเป็นที่วางเขียงนะคะ แต่เอาเข้าจริงๆนะมันวางเขียงไม่ได้หรอก เพราะว่าเราจะต้องวางแบบที่คว่ำจานซอสเซิร์ชเครื่องปรุงอะไรคือเล็กมาก ใครชอบทำกับข้าวเนี่ยคิดหนักเลยนะว่าแบบครัวแบบเนี้ยไม่เหมาะกับคนทำกับข้าวเลย แล้วแบบถ้วยชามรามไหล้างลำบากมาก คือเขียงอะแบบบางทีโอชินก็คือต้องลงไปหั่นที่พื้น <laughs> เพราะว่าตรงนี้แบบที่เต็ม แต่ตอนนี้มันโล่งแล้วเนาะ เพราะว่าเราเก็บของเตรียมจะย้ายนะคะ เปิดออกมาด้านบนก็เป็นตู้ใส่จงใส่จานแล้วไม่เหมาะกับคนตัวเตี้ยเลยนะคะ หยิบไม่ถึง <laughs> ข้างล่างก็มีที่ใส่เยอะพอควรเหมือนกันค่ะ ทีนี้เรามาดูในส่วนถัดไปนะคะ ก็จะเป็นห้องอาบน้ำค่ะ นี่บ้านญี่ปุ่นนะ ไม่ว่าจะราคาถูกหรือแพงนะคะ ทุกที่ส่วนใหญ่ 99.99% ก็คือจะมีอ่างอาบน้ำนะคะ เพราะวัฒนธรรมที่นี่ก็คือแบบทุกคนต้องแช่น้ำอุ่นนะคะ ตอนเย็น ตอนก่อนนอนอะไรเงี้ย แบบอาบน้ำชำระล้างร่างกาย แต่แปลกนะคะ ตอนเช้าไม่อาบน้ำนะคะ คนญี่ปุ่น <laughs> แล้วก็คือจริงๆอะ ถ้าเป็นบ้านที่รวยๆหรูหราหมาเห่าอะ เขาจะมีกดปุ่มแผงตรงเนี้ย ที่สามารถแบบตั้งค่าได้ว่า เอ้ยน้ำเต็ม เอาน้ำใส่เข้าไป เอาแบบกดให้พอแล้วน้ำไม่ต้องเยอะหรืออะไรเงี้ย หรือแบบคือพอน้ำมันเต็มอะ มันจะบอกว่าน้ำเต็มแล้ว แต่นี่เป็นระบบมือนะคะ โอชินก็คือเปิดเอาไว้ เปิดก๊อกเอาไว้ แล้วก็ต้องมาดูด้วยตาตัวเองนะคะ ว่าเต็มหรือเปล่า แล้วก็ยังจะมีแบบส่วนบนตรงเนี้ย ถ้าเป็นบ้านหรูหราหมาเห่าอะ มันก็จะเปลี่ยนอากาศภายในห้องน้ำให้กลายเป็นอากาศร้อนเป็นฮีเตอร์ แล้วทำแบบเราสามารถเอาผ้ามาตากที่ตรงนี้ได้นะคะ แต่ในส่วนของบ้านนี้นะคะ ทำไม่ได้ค่ะ <laughs> สงสารตัวเอง ค่าเช่านี่คือไม่ใช่ถูกเลยนะคะ ไหนคอมเมนต์กันหรือยังว่าคิดว่าห้องนี้ราคาเช่าต่อเดือนเท่าไหร่กันเอ่ย นี่เดี๋ยวเราไปดูส่วนข้างในนะคะ เป็นโซนห้องนั่งเล่นบวกห้องนอนไปเลยในที่เดียวกัน ห้องทำงานด้วยดีกว่า เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็น work from home อะไรอย่างนี้นะ <laughs> ห้องเนี้ยมันไซส์เนี่ยเขาจะเรียกว่า 1K นะคะ คิดออกมาเป็นความกว้างแบบไทยก็คือประมาณ 20 ตารางเมตรนะคะ คือเล็กอะเล็กมากจริง คือยิ่งถ้าเนี่ยขนาดของมันเตรียมเก็บจะออกแล้วนะ ถ้าของมันเซ็ตอยู่ในที่ของมันเนี่ย ก็คือ เล็กได้ใจ <laughs> บ้านนี้คือน่าจะเล็กที่สุดเท่าที่เคยเช่ามาแล้วค่ะ แล้วก็แถมยังแพงที่สุดเท่าที่เคยเช่ามาด้วยอีกต่างหาก แต่ว่ามันดีนะเนี่ย มันมีหน้าต่างอีกแล้วเห็นปะ คือแสงจะสามารถสาดส่องถึงได้ทั่วทุกทิศทุกทางจริงๆ แล้วก็จะมีหน้าต่างแบบเขาเรียกอะไรนะบานเลื่อน สามารถออกไปตากผ้าข้างนอกได้ และยังจะมีข้างบนนั้น มีหน้าต่างอีกหนึ่งบานนะคะ ที่สามารถเปิดรับแสงเข้ามาได้ รู้ไหมว่าทำไมเขาถึงจะต้องมีหน้าต่างติดไว้ทั่วบ้านแบบนี้ เพราะว่าอากาศที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันชื้นนะคะ ทำให้มันอาจจะเกิดรา ไม่ใช่อาจสิ มันทำให้เกิดราง่ายมาก เขาก็เลยแบบว่ามีหน้าต่างเพื่อให้แสงมันส่อง แล้วทำให้แบบฆ่าเชื้อรานะคะ แต่ว่าบ้านนี้ก็ยังมีราอยู่ดีนะคะ อาจจะเป็นความสกปรกส่วนตัวก็เป็นได้ <laughs> สำหรับบานเลื่อนนี้นะคะ ก็สามารถเปิดประตูออกไปเพื่อตากผ้าได้ปกติเลย คือเหมือนบ้านหลังนี้มันถูกยกสูงให้เหนือแบบมันเหมือนอยู่บนเนินเขาหรือยังไงมันสูงกว่าบ้านอื่นเล็กน้อยนะคะ บ้านข้างหน้าที่เราเห็นเนี่ยจากระเบียงเนี่ยก็คือเขาอยู่ต่ำกว่านะคะ ถ้าน้ำท่วมมาก็คือเขาท่วมก่อน ถามว่าทำไมพูดถึงเรื่องน้ำท่วมบ่อย เพราะว่าที่อยู่เนี่ยมันใกล้กับแม่น้ำสายหนึ่งนะคะ ที่มักจะเกิดน้ำท่วมตลอดเวลาที่ฝนตกหนักที่ญี่ปุ่นนะคะ ใครบอกญี่ปุ่นระบบจัดการดีนะคะ น้ำก็ท่วมเหมือนกันค่ะทุกคน และนี่ก็คือเป็นเตียงนอนของโอชินนะคะ เตียงนี้นะคะ ราคาแพงมาก แพงมากสำหรับคนจนอย่างดิฉัน อุ๊ยตายมีเศษผมด้วยปิดก่อนเขินจังเลย <laughs> กำลังจะย้ายบ้านนะคะ ขออภัยในความแบบสกปรกซกมกนะคะ ใช้มาแค่ปีเดียวเองอะ เตียงเนี้ยแบบเพิ่งซื้อมาเลยอะ แล้วก็แบบไม่ได้ต่อสัญญาบ้านนี้นะคะ ก็ต้องขนไปด้วยนะคะ คือลืมบอกเลยนะทุกคนว่าการเช่าบ้านในญี่ปุ่นอะ มันไม่มีอะไรให้เลยนะคะ ในบ้านคือจะเป็นที่โล่งๆ แม้แต่กระดาษทิชชู่1ม้วนเขาก็ไม่ให้เรานะคะ เราต้องซื้อสรรพสิ่งทุกอย่างด้วยตัวของเราเองแม้กระทั่งราวตากผ้านะคะ โหดไหมล่ะคะ ราคาก็โหดนะคะ แถมยังจะไม่ให้อะไรเลย นี่และอันนี้คือโทรศัพท์นะคะ โทรศัพท์ที่เวลาคนปิ้งปอง เมื่อกี้ปิ้งปองหน้าบ้านปุ๊บ เราก็จะสามารถรับได้ อ้าว สวัสดีค่ะ ใครเหรอคะ ผู้ชายหรือเปล่า ถ้าผู้ชายก็เปิดเข้ามาเลยค่ะ อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ละ มาดูที่ข้างๆฝั่งนี้กันบ้าง เนี่ยเวลาพอเปิดประตูเข้ามาถึงในส่วนของห้องนอน เราจะเจอกับ ตู้เสื้อผ้าที่บานใหญ่มาก มี2บานนะ แบบใหญ่ที่สุดเท่าที่ดูมาแล้วอะบ้านหลังเนี้ย คือปกติอะไซส์ห้องที่เป็น 1K หรือประมาณ 20 ตารางเนี่ย ตู้เสื้อผ้ามันจะจิ๋วหริวมากเลย แบบใส่อะไรเข้าไปแบบไม่น่าได้อะ ใส่เสื้อโค้ท2ตัวเต็ม อะไรอย่างงี้ แต่ที่นี่แบบกว้างมากจริงๆ แบบสามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้แบบ2ใบได้มั้ง 2-3 ใบ แบบเก็บในตู้นี้แบบสบายเลย ชอบมาก นี่แหละคือหนึ่งในเหตุผลที่เลือกที่นี่ ถึงแม้ว่าบ้านมันจะอยู่ชั้นล่าง แล้วก็แบบสุ่มเสี่ยงต่อการโดนโรคจิตติดตาม หรืออะไร หรือน้ำท่วม หรืออะไรใดๆนะคะ แต่ว่าตู้เสื้อผ้ามันเลิศ นี่แหละแอบส่องเนี่ยมีราขึ้นนะคะ เอาละค่ะ ขอตัดภาพมาที่ระเบียงอีกครั้งนะคะ ตรงระเบียงตรงนี้ถ้าทุกคนสังเกตเห็นจะมีแผ่นสีขาวๆกั้นระหว่างห้องข้างๆนะคะ ซึ่งแผ่นสีขาวๆอันเนี้ยคือเราสามารถเอา เอามือเราเนี่ยต่อยแล้วก็ทะลุเข้าไปได้เลย มันจะพังออกมาได้ง่ายมาก เพราะเขามีไว้สำหรับเพื่อที่ ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินไฟไหม้หรืออะไรขึ้นมาข้างห้องสามารถวิ่งมาทางนี้แล้วออกทางรูข้างๆบ้านได้เลยนะคะ คือทำอะไรมาอย่างรอบคอบจริงๆนะคะ ญี่ปุ่นเนี่ยสุดปัง ส่วนการที่ถ้าเราแพลนกล้องลงไปข้างล่างนะคะ ทุกคนจะได้เห็นกับ แปลงผักสวนครัวของโอชินเองค่ะ ซึ่งตอนนี้มันล้างไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คือเมื่อก่อนเราปลูกอะไรเนี่ย เราก็ต้องเอาเก็บไปทิ้งให้หมดนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนเป็นอย่างไง เราต้องทำให้เหมือนแต่ก่อนอย่างนั้นนะคะ อย่างการทำความสะอาดบ้านเองก็ด้วย คือห้ามหลงเหลือเศษขยะใดๆไว้ ไม่งั้นนะคะ เราจะโดนปรับเงินนะคะ เพราะว่าถ้าเราจะต้องให้เขาเอาไปทิ้งให้เราเนี่ย เขาจะปรับเงินเราทันทีค่ะ โอ้ยเนี่ยแหละค่ะ คือวิธีการอยู่การใช้ชีวิตแบบญี่ปุ่นนะคะ เหนื่อยมากค่ะ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะคะ ยังไม่ได้คอมเมนต์ราคานะคะ คอมเมนต์เดี๋ยวนี้เลยว่าบ้านเช่าหลังนี้นะคะ ราคาเท่าไหร่ มาเร็วค่ะ โอชินจะกำลังจะเฉลยแล้วนะคะ ทาดา บ้านหลังนี้นะคะ ราคา 85,000 เยนต่อเดือนค่ะ หรือประมาณ 25,000 บาทค่ะ โหดมากนะคะ ราคานี้นี่คือสามารถอยู่ใจกลางทองหล่อที่ไทยได้สบายๆเลย แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าสถานีที่โอชินเลือกเนี่ยมันชื่อว่าจิยูกาโอกะนะคะ ก็ค่อนข้างเป็นที่ฮอตที่ฮิตไม่ว่ากับคนญี่ปุ่นเองหรือคนต่างชาติที่นี่ก็เป็นที่นิยมมากทีเดียว และแถมยังเดินทางสะดวกไปโยโกฮาม่าก็ง่ายหรือว่าไปชิบูย่าก็ใกล้ค่ะ และก่อนจะจากกันไปกับคลิปนี้นะคะ โอชินก็ขอแวะมาแปะคลิปที่เคยถ่ายไว้ตอนที่ก่อนจะเลือกตัดสินใจเลือกห้องนี้นะคะ นี่ก็เป็นตอนที่มาดูห้องใหม่ๆ ห้องโล่งๆแบบที่ไม่มีอะไรเลยนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิปนี้ที่โอชินตั้งใจทำมาให้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามช่อง Sumi Japan และเพื่อนๆสมาชิกในช่องจะลงคลิปเกี่ยวกับอะไรในญี่ปุ่นบ้าง อย่าลืมติดตามกันนะคะ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ถ้าอยากคุยกันก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย